โล ขอโอกาส คณะสงฆ์ ขอโอกาสคณะแม่ชี และญาติโยมเนาะ หลายวันแล้ว ไม่ค่อยได้อยู่วัดนะไป โน่นไปนี่เนาะ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะวันนี้ก็ได้บวชแม่ชีเพิ่ม อีกสามคนเนาะ นะ ก็ขออนุโมทนายินดีต้อนรับเข้าสู่ ครอบครัวแห่งธรรมเนาะ แล้วก็ วันที่ยี่สิบหก บวชพระเพิ่มอีกสี่รูปเนาะ สี่รูปนะ บวชพระอีกสี่รูปนะ การบวชไม่ว่าหญิงหรือชายเนาะก็เป็นการบวช กิเลสตัวเดียวกันนะตัณหาตัวเดียวกัน ไม่ต่างกันหรอกนะ นะ ย่อมมีอานิสงส์ใหญ่นะถ้าผู้นั้นนะ ประพฤติปฏิบัติดีเนาะ <coughs> เรารู้อยู่แก่ใจตัวเองดีนะ ให้ดูใจตัวเองอะเนาะว่าอะไรเป็นอะไร ฮะ เราดีเราชั่ว ฮะ ไม่มีใครนะ มาดลบันดาลให้ใจเราดีเราชั่วได้นอกจากตัวเราเนาะ นะ การเฝ้าแสวงหา โน่นหานี่นะ ล้วนเป็นกับดักของกิเลส นะ คิดอยากได้โน่นคิดอยากได้นี่ คิดเป็นโน่นเป็นนี่ นะ ล้วนเกิดจากความคิดปรุงแต่งทั้งนั้น นะ หน้านี้ก็เป็นหน้ากฐินเนาะ พวกเราก็จะ อ่าไป เอาบุญกฐินกันเนาะ ชอบทำบุญนะ บุญเรียกว่าทานหรือว่าทานังนะแปลว่าให้ นะ ขออนุโมทนาสาธุการกับ ญาติโยมที่ร่วมกัน สร้างบุญสร้างกุศลเนาะ ไม่ว่ากัน นะ ส่วนวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไม่มีกฐินเนาะไม่มีกฐิน นะ ไม่มีพระป่าเนาะ เราอยู่กันมีบุญทุกวันทำบุญทุกวัน นะ นะ ไม่เลือกวันไม่เลือกเวลาเนาะ นั่นคือการทำใจนะทำจิต ฝึกสติฝึกปัญญานะ นะ เพื่อให้เราจิตใจเราไม่ไหลไปตามอารมณ์สัญญาปรุงแต่งต่างๆเนาะนั่นแหละคือเป็นอยู่โดยชอบ นะ พระพุทธเจ้าตรัสว่าบุคคลใดเป็นอยู่โดยชอบโลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์นะ ไม่ว่าสมัยใดการใดก็ตาม จะอยู่ประเทศอเมริกาอยู่ทวีปไหนก็ตามถ้าบุคคลนั้นเป็นอยู่โดยชอบ โลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์ นะ ไม่ว่าหญิงชายบวชหรือไม่บวชนะ นะ สมัยพุทธกาลก็ยังไม่บวชกันหรอก นะ ส่วนมากจะเป็นฆราวาสญาติโยมนี่แหละบรรลุธรรมแล้วค่อยขอบวช นะ สมัยนี้ พอสำเร็จแล้วสึกไปมีเมียใหม่ว่างั้น มันต่างกันกับตาลปัตร นะ อายัญจะโครักขินาดินาสั่งคัมหิสุปฏิทิตานะนะ ผู้ควรรับทักษิณาทานคือผู้ผู้ประพฤติปฏิบัติ ผู้มีศีลนะ นะหรือเรียกว่าศีลวันโตนะ ทุกวันนี้ นะ อาจจะการเป็นเมาก็ได้เมา เรียกว่ายุคทานยุคมีอะไรก็ทานเนาะทานอยู่นะนะ เรียกว่าทานยุค แต่จะให้มาประพฤติปฏิบัตินี่ยากนะ หลวงตาเกิดมาเนาะ อายุป่านนี้ก็เพิ่งเห็นวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นี่แหละ นะที่มี อ่า มีพระมีแม่ชีสนใจในการบวชการฝึกปฏิบัติเนาะ จริงๆนะ นะ ส่วนมากก็จะอยู่วัดหนึ่งไม่เกินสิบยี่สิบรูป ฮะ แม่ชีนี่จะไม่ค่อยมีเลย ฮะแต่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์แม่ชีนี่มากกว่าพระอีกเห็นไหม นะ ส่วนเรื่องโลกธรรมแปดที่มีการพูดการจาตำหนิติเตียน อ่า มันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ อ่า คนเราเราคนเราส่วนมากมันจะว่างว่างก็จะอะไรไม่ถูกใจตนก็จะพูดก็จะตำหนิไปอ่ะ คิดเอาเองเออเอาเองก็มีเนาะส่วนมากเป็นอย่างนั้น ผู้ที่ไม่ได้ฝึกใจจิตจุดฝึกใจเนี่ยยากนะที่จะพูด เข้าใจได้ยาก ใจคนเนี่ยยังไม่ถึงนะ นะ ส่วนมากมันจะเอามาตรฐานตัวเองไปวัดคนอื่น แล้วก็จะเอามาตรฐานคนอื่นมาวัดตัวเองนะ นะ คนอื่นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ที่แท้ก็ตัวเองอ่ะสันดานตัวเองนั่นแหละ นะ อ่าจะบอกคนอื่นโกหกเงี้ย อ่า มันก็พูดจากใจมันแหละว่ามันเคยโกหกไง ฮะ จริงพฤติกรรมที่แสดงออก พฤติกรรมของเราคือกระจกเงาแห่งความคิดนะ นะ โลกถึงเต็มไปด้วยความโกหกหลอกลวงนะ เป็นมายานะเป็นเรื่องธรรมดาของโลก นะเราเรียกว่าโลกีโลกะเนี่ยโลกนะ โลกเนี่ยเหมือนมันไม่ได้เกี่ยวกับอะไรโลกก็คือคนนี่แหละ คนไม่ใช่หลอกลวงโดยเฉพาะคนอื่นนะหลอกลวงตัวเองก่อน หลงตัวเองก่อนก่อนจะหลงสิ่งอื่น ก่อนจะหลงคนอื่นก็หลงตัวเองนี่แหละก่อน นะ เพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องมาฝึกตน เพื่อไม่ให้หลงตนเพื่อไม่ให้ลืมตนนะ เพื่อจะให้มีสติแนบอยู่ในตัวในตน ในลมหายใจเข้าออก ยิ่งคนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะ โลกก็โอ้โหตอนนี้นะมีแต่ความหวาดระแวง ฮะ เต็มไปด้วยอะไรก็ไม่รู้ แล้วจะอยู่กันยังไงเนาะ ถ้าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศ เนี่ยโลกาก็คือคนนี่แหละจะวินาศ ใจคนขาดศีลขาดธรรม ฮะ ฮะมันก็มีความเห็นแก่ตัวเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะ แต่ไม่ต้องห่วงหรอก การกระทำหรือความดีที่เราทำเนี่ยแหละมันจะคุ้มครองเรา นะ ทำความดีถึงใครไม่ยกย่องความดีมันก็ไม่ได้หายไปหรอก นะ ทำความชั่วก็เช่นกัน ถึงคนจะไม่เห็น นะถึงเขาจะไม่ด่าความชั่วก็เกิดขึ้นที่ใจเรา นะ เพราะฉะนั้น ผู้ไม่ประมาท ในบุญในกุศลในจิตในใจเนาะ ในภพในชาติ ย่อมผู้เข้าไปถึงศีลถึงธรรมเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นพวกเราก็อย่าเพลินนะอย่าเพลินนะ อย่ามัวเพลิน นะ ในภพในชาติในการเกิดการตาย หรือว่าเรียกในการกระทำนะ พวกเรามาฝึกจิตฝึกใจตนนะไม่ใช่ฝึกคนอื่นนะ ต่างเราก็เฝ้ามองไปที่ความคิด นะ เห็นคิดนะไม่ใช่คิดเห็น นะ นะ หลงว่ารู้ก็รู้ว่าหลง ต่างกัน นะ เพราะฉะนั้น ขอให้มีสตินะ รู้สึกตัวอยู่ นะ เมื่อวานเนี้ยเราก็ไปนิมนต์ นะ ที่ตะการอำเภอตะการพืชผล นะ งานอะไรไม่รู้ ห้วยคุลุอะไรนี่นะ นะ นะ ปล่อยปลาเนาะ แล้วก็ รู้สึกว่าจะจัดครั้งแรกว่างั้น ครั้งแรก หลวงตาก็ไปครั้งแรกเหมือนกัน ฮะ ห้วยคุลุ ก็ธรรมดาเนาะทั้งโลกจัดงานก็ต้องมีมหรสพ อ่ามีได้ฟ้อนได้รำกันนั่นแหละคือความสุขเขาฮะ ที่เขาเรียกว่าความสุข อ่า แต่ในทางธรรมนะกลับกัน นะ ทางธรรมต้องสงบนะ มีสติจ้องอยู่นะ การสำรวมที่แท้ก็คือการมีสติเห็นอยู่รู้อยู่นะ เฉพาะตน นะ ฟังเสียงก็รู้นะ ตาเห็นรูปก็รู้นะ เมื่อวานนี้ก็พระหิวข้าว ครูบาทุย ดีนะเมื่อวานไม่มีมีดมีไม้ ฮะ สงสัยบ้านอยู่ใกล้ยโสธร เขาไม่ได้จัดที่ให้ฉันข้าว ให้บิณฑบาตเฉยๆแล้วไม่รู้จะไปกินข้าวที่ไหน วัน โชคยังดี นะ ยังมีก๋วยเตี๋ยวอยู่ ข้าวเหนียวปิ้งไก่ จานแดงเนี่ยโอ้โหตาขวางแล้ว ว่า เกือบได้เสียแล้ว อ่าเอาเลขบัญชีมาสิ อ้อย มาเนี่ย อ่าจนเอิญปัจจัยให้เขาค่าวัสดุก่อสร้างหน่อย อ่า จ่ายไปงวดงวดเอา เจ้าหนี้มาทวงแล้วเห็นไหม ฮะ อ้าวตั้งใจรับพรนะ ยะถาวะริวหาปูราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปปเมวะจมิจันตุสัพเบปเรนตุสังกปา จันโดบรรโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาสตุมาเตภววันตรายโย สุขีรีคายุโกภวะอภิวานาสี ริตะนิจังวุธาปจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขัง มะลังสาธุ